วันเกิดพี่ผมเป็นวันที่ 14 กุมภาก็วันนี้กะว่าจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเลย EP ที่แล้วนะครับเป็นวันเกิดของผมและพี่ก็ซื้อน้ำหอมที่ผมต้องการนะครับ EP นี้ก็เป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ชายผมเหมือนกันดูซิว่าใครจะให้เดือดกว่ากันให้ของเดือดกว่ากันก็โหโคตรลุ้นเลยกลัวพี่ไทยจับได้อะไรเงี้ยก็แอบมาพูดคนเดียวเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะรู้
ลุ้นดูเหมือนกันว่ามึงจะซื้ออะไรให้มันถูกใจไหมอะไรอย่างงี้
ผมยากอยู่นะ
ยาก
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไอคอนสยามที่อยากดมก็คือตัวนี้ ใช่ไหมครับใช่ขอบคุณครับ คือราคาประมาณเท่าไหร่
ขวดใหญ่อยู่ที่ 7,999 ครับ
งั้นเอาครับ
ได้ครับ
ซื้อ Happy Birthday ซื้อให้จริง
เอ้าจริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ยเฮ้ยมัน จริงเหรอ อ๋อจริงจริงนะงง พี่งงเลยเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมช่อง TAA WORACHIT อีกแล้วนะก็วันนี้นะครับเป็นวันตรุษจีนนะเห็นผมใส่ชุดสีแดงแบบนี้นะก็ได้มีโอกาสได้มาอยู่กับพี่ชายนะครับก็ใกล้วันเกิดเขาแล้วด้วยวันตรุษจีนปีนี้ก็เป็นวันที่ 9 กุมภาใช่ไหมแต่วันเกิดพี่ผมเป็นวันที่ 14 กุมภาก็วันนี้กะว่าจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเลย ก็เขายังไม่รู้หรอกว่าเราเซอร์ไพรส์วันเกิดนะก็คือผมเนี่ยจะไปห้างหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อของให้พี่ทายกันนะครับก็เป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดนะเพราะ EP ที่แล้วนะครับเป็นวันเกิดของผมและพี่ก็ซื้อน้ำหอมที่ผมต้องการนะครับ EP นี้ก็เป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ชายผมเหมือนกันดูซิว่าใครจะให้เดือดกว่ากันให้ของเดือดกว่ากันก็วันนี้นะครับมีโอกาสแล้วเราก็ทำโอกาสนั้นให้เต็มที่เพราะว่าเดี๋ยววันที่ 14 เผื่อพี่ไม่ว่างนะครับก็ไม่ได้มาเจอกันก็อยากจะเซอร์ไพรส์วันเกิดวันนี้เลยแต่เดี๋ยวเราแกล้งถามพี่ทายนะครับว่าอยากได้อะไรน้ำหอมกลิ่นอะไรอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวเราไปที่ห้างกันว่าห้างนั้นจะมีไหมน้ำหอมที่พี่ทายชอบเราก็ไปซื้อให้เลยนะก็เป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้านะเดี๋ยวเราไปเรียกพี่ทายมาคุยนะครับว่าจะต้องการน้ำหอมกลิ่นแบบไหน config มาเลยอยากได้อะไรอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบตื้นตันเหมือนกันนะคือการเซอร์ไพรส์คนเนี่ยโคตรลุ้นเลยกลัวพี่ทายจับได้อะไรเงี้ยเขาก็อยู่ข้างหลังห้องนะครับเป็นห้องกั้นผมก็กั้นห้องไว้ก็มาแอบมาถ่ายคนเดียวก็แอบมาพูดคนเดียวเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะรู้ว่าเราเซอร์ไพรส์วันเกิดเดี๋ยววันนี้เขาอยากได้อะไรก็พาเขาไปซื้อแล้วก็ Happy Birthday คลิปนี้อาจจะลงวันที่ 14 กุมภานะครับ ก็พอดีวันเกิดเขาเลยโอเคเดี๋ยวเราไปถามพี่เรากันว่าเขาอยากได้น้ำหอมแบบไหนโอเคครับตอนนี้พี่ก็มาอยู่กับผมละ
ครับสวัสดีครับ
ก็ เดี๋ยวจะถามว่าพี่ทายชอบน้ำหอมกลิ่นแบบไหนเพราะว่าเราได้ข่าวมาว่าพี่ชอบกลิ่น
อืม อืม พายุอย่างเงี้ยเหรอ
พายุกลิ่นพายุกลิ่นแบบว่า ซากปรักหักพังอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็จะมาถามว่าชอบแบบไหนก็คือ
อะไรอันนี้ นี่คือซื้อวันเกิดให้
ใช่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด
จริงป่ะเนี่ย
ก็ที่พี่ทายบอกไง
โอเคโอเค
เออ
อ่ะก็จริงๆคือชอบกลิ่นอะไรที่มันแบบแปลกๆอะไรเงี้ยนะ
อืม
แต่ว่าพอดีว่าที่บ้านเนี่ยที่ห้องนะมันมีกลิ่นหนึ่งที่ชอบมากแล้วมันหมดจะจำไม่ผิดคือกลิ่นของ Jo Malone กลิ่นแบบมีความป่าแต่มันมีความชื้นในนั้นคือมันมีความแบบกลิ่นดินกลิ่นป่า
อืม
ผสมมอสด้วยแหละไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันอะไรมากแต่รู้สึกว่าฉีดแล้วมีความเข้มแล้วก็สดชื่นแต่มีความป่าด้วย
อืม อืม อืมคือแบบว่าชอบกลิ่นป่ากลิ่นมอสกลิ่นเขียว
ซึ่งไม่รู้ ใช่ใช่ประมาณนั้น
เวนติเวอร์ประมาณเหมือนที่ซื้อให้ผม
มันไม่ มันจะเป็นอีกทางหนึ่ง
อ๋อนี่เป็นทาง
คือเวนเทเวอร์มันมีความเขียวที่สว่างนิดนึงเนาะแต่อันนี้มีความเข้มนิดนึงมีความเข้มแต่สดชื่น
อืม อืม อืม
เออก็อธิบายไม่ถูกแต่ประมาณนี้
เหม็นเขียวเงี้ยเหรอ
เออประมาณเหม็นเขียว นิดนึง
<laughs> ขี้เต่าไหมเอากลิ่นขี้เต่าทำให้
โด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 ไม่เอาไม่เอาเออประมาณนั้นประมาณเขียวๆลุ้นดูเหมือนกันว่ามันจะซื้ออะไรให้
<laughs> เออ เออ
มันถูกใจไหมอะไรอย่างนี้เออคือจะบอกว่าไม่ต้องซื้อเต็มขวดอะไรก็ได้คือครึ่งขวดเป็นขวดแบบเขาเรียกว่าอะไรขวดแบ่งมันก็ได้ไม่ซีเรียสเออเขา
อืมอืม อืม อืมขวดมือสอง
เออได้หมดอ่ะ
น้ำหอมมือสองแบบที่พี่ชายซื้อให้
เออไม่ต้องเออไม่ต้องเต็มไม่ต้องอะไรเงี้ยเออโอเคแล้ว
อืมอืม โอเคเราได้รับคำสั่งมาแล้วนะตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามีหน้าที่หลังจากนี้ก็คือเราไปหาให้พี่ว่าพี่อยากได้ตามที่พี่ไทยต้องการหรือเปล่า
อืม เออ
เออก็คือเราต้องมีหน้าที่ไปหาแหละผมยากอยู่นะ
ยากนะ
จะถึงแล้วด้วยวันเกิด
ให้หลังวันเกิดก็ได้ไม่ซีเรียส
อืมเนาะ
ไม่ซีเรียสอะไรเลยจริงๆไม่เอาด้วยซ้ำแต่มึงบอกกูแล้วไง
อืม เออก็คือเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็คือเซอร์ไพรส์แลกกันแลกกัน
<laughs> อ่าโอเค อืม โอเคเราเจอกัน
โอเคเดี๋ยว เราไปตามหาแล้วเจอกัน โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไอคอนสยามตอนนี้ตามคลิปเมื่อวานนะก็คือที่เราถ่ายตอนคืนบอกว่าเราจะมาหาน้ำหอมให้พี่กัน แล้วเราก็ได้มาอยู่ที่ Asteria The Past Side นะครับจะเป็นศูนย์น้ำหอมเลยนะคือจะมีน้ำหอมแบรนด์นิสหลายแบรนด์เลยมาอยู่ในนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่าเราจะได้อะไรเป็นของขวัญนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับพี่ผมก็มากับผมด้วยนะโอเคปะเดี๋ยวเราเดินไป ดูกันดีกว่า อันนี้นะครับนี่เขาจะมีน้ำหอมเยอะมากเลยนะทุกคน นี่เป็นไงคนมาซื้อเยอะนะ
คนเยอะคนเยอะเลยอ่ะอันเนี้ย
อันนี้เมื่อวานน่ะพี่วิชัยบอกว่า
อืม
อยากลองน้ำหอมเขียวๆใช่ไหม
อืม อืม
โอเคเดี๋ยวเราอันนี้มีพี่ที่เป็น <laughs> ด้าน
ครับ
ให้ทดลองน้ำหอมนะ
ใช่ใช่
เขาก็
มาแนะนำน้ำหอมให้
มาแนะนำน้ำหอมให้เรา
ใช่
เขียวๆเมื่อกี้ ที่อยากดมก็คือตัวนี้ ใช่ไหมครับใช่
ครับ ขอบคุณครับ อันนี้กลิ่นมันจะออกแบบว่า อูดเหรอครับหรือว่า
ไม่ใช่อูฐแต่เป็นดอกโรส
เป็นดอกไม้เหรอครับอืม
ลองดม ชอบไหม
กลิ่นแบบกลิ่นดีมาก
คิดว่าดีนะ
ใช่
คือดมแล้วแบบว่าโอเคเลย
อืม
ก็คือแบบว่ากลิ่นแบบ ว่าเขียวๆหน่อย เขียวๆแล้วก็รู้สึก แบบที่บอกอะ
อืม
เหมือนที่บอกว่า <laughs> เขียวๆเย็นๆโทนนั้นปะ
ใช่ใช่เป็นเย็น เขียว ใส่จมูก
อันนี้ถ้าเป็นขวดใหญ่เนี่ยคือราคาประมาณเท่าไหร่
ขวดใหญ่อยู่ที่ 7,999 ครับ
7,999
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นขวด 30 ml
ใช่อยู่ที่ 3,599
ไซส์เล็ก 3,599
จะเป็น EDP หมดแล้วครับอันนี้
เป็น EDP ใช่ไหม
อ๋อ
แต่ไซส์ใหญ่จะคุ้มกว่า
ถ้าเป็นพี่ชายซื้อไซส์ไหน
ใช่ใช้ไม่ค่อยเยอะไงปกติ
จะเป็นไซส์เล็ก
ใช้เล็ก
งั้นเอาเป็นไซส์เล็กครับ
ได้ครับ
ซื้อ Happy Birthday
จริงไหมเนี่ย
ซื้อให้จริง ซื้อให้ ก็เห็นดมแล้วชอบจริง
จริงจริงไหม เฮ้ย
กินเขียว Happy Birthday เดี๋ยวคลิปนี้ลง 14 กุมภาพันธ์พอดี
จริงไหมเนี่ย
จริงครับโอเคครับ
ไม่จริงไหมเนี่ย
เมื่อกี้บอกกับพี่ไปแล้ว
จริงเหรอ
เฮ้ย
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 เฮ้ย ตกใจนะ
ตกใจ ตกใจอะไรอ่ะ
ตกใจนะ
อ่ะคลิปนี้นะครับเป็นไง
งงเลย
คือเราเตรียมการตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทุกคนแบบว่าเราบอกทุกคนไปแล้วนะเมื่อคืนว่าเราจะแอบมาเดินเซอร์ไพรส์กันแต่ว่า
จริงไหมเนี่ย อ้าวจริงไหมเนี่ย
<laughs> พี่ไม่รู้เลยนะคือนอนด้วยกันทั้งคืนก็ยังไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวเราจ่ายตังค์ก่อนนะครับ
จริงไหมเนี่ย ยังงงเลย เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ถือไว้
โอ้ งงเลย
ขอบคุณมากครับ นายวรชิตครับ ต้าครับ
ผมงงแล้วครับ เดินดมๆอยู่ได้เฉยเลยอะไรไม่ได้ จริงไหมเนี่ยเฮ้ยมัน
จริง
จริงเหรอ อ๋อจริงจริงนะ ผมก็ว่าอยู่มันให้ผมติดไมค์ทำไมวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
อยู่ให้ติดไมค์
เบอร์โทรศัพท์
งง
094 564 2211
เอาไปขายต่อป่ะหรือว่าไง <laughs> พี่งงเลยเนี่ย หอมปะ
สแกนจ่าย
เอา record ปะ เอา record งงเลยก็ที่ยังงงเลย
เออ
เอา ให้เอ้ยงงมาทวงเงินที่หลังวะเนี่ย
ไม่ทวงไม่ทวงอันนี้ซื้อให้ซื้อให้
จริงเหรอ เฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับน้อง
ซื้อให้เลยนะอันนี้ซื้อให้แล้วเก็บรักษาดีๆด้วยนะ
ครับ เฮ้ย เอาเรื่องอะไรน้อง ผมหอมนี้ช่วยคิดดูดิ ปกติไม่ค่อย
นะครับสแกนเรียบร้อย
แบบว่า ปกติชอบน้ำหอมนี้อยู่แล้ว ช็อกเลยอะ
แล้วทุกคนดูนะผมซื้อของแท้และเต็มขวดด้วยนะ ให้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
เป็นไงเป็นไงขิงไงก็ทุกคนรออยู่ว่าเฮ้ยซื้อให้พี่เนี่ยเขาไม่ยอมกันอะไรอย่างนี้
เหรอใครบอก
เราก็เอาจริงเลย
ใครบอก
<laughs> ในคอมเมนต์อะไปดูได้
งงเลย
อันนี้เราซื้อเป็น แบรนด์ของ แบรนด์อะไรนะพี่
Maison Crivelli ครับ
ไม่ซองคิริ
อ๋ออันนี้เป็นแบรนด์ของ Maison Crivelli
อันนี้ผมก็เพิ่งรู้จักเหมือนกันนะผมไม่ค่อยรู้จัก
แต่ดมแล้วคือหอมมาก
แบ่งไปได้ไหมแบ่งกัน
แบ่งกันได้แบ่งกันได้
พี่ใช้ไม่หมด
ได้แบ่งกันได้
ผมงงยังงงอยู่เลยนะ วันนี้ไม่แต่งตัวมาเพื่อนี้เลย อันนี้แบบว่า
ไม่งั้นเขาจะเรียกเซอร์ไพรส์เหรอเซอร์ไพรส์
เฮ้ยจริงว่ะ ตอนแรก
และคลิปนี้ก็จะออกประมาณ14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์พอดีเดี๋ยว เราสองคนที่ผมบอกไง ว่าเราสองคนจะไม่ว่างเพราะว่าเดี๋ยว เผื่อมีงานอะไรพี่ก็ทำงานผมก็ติดธุระอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย
ถ้าขายต่อกดป่ะ เฮ้ยขอบคุณครับเฮ้ยจริงเหรอ
อันนี้มันอึ้งอยู่แล้วเนี่ยพูดจริงเหรออยู่5
อึ้งอยู่นะ
รอบแล้ว
งงอันนี้คือไม่คืองงไง งงว่ะ
อยู่ดีๆก็ถือกล้อง
อะไรวะ พ่อรู้เนี่ย
ไม่รู้พ่อไม่รู้
แม่รู้ปะ
ไม่รู้หรอก
นี่นะครับ
จริงเหรอ
ครับ
ปิดกล้องก่อนปะ
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดให้เห็นเลยนี่
ทำไม พอแล้ว
นี่เขากำลังใส่อยู่เนี่ย
กล้องนะครับกลิ่น Blue Osman Collection
ครับ ให้เห็น3 คนให้เห็นพี่อยู่ด้วย
ให้วิวด้วย
ใบเสร็จอยู่ในนี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่
สุขมากเฮงๆเลย
ครับ โอเคอันนี้พี่เขาก็อวยพรแล้วก็ได้ มาแล้วนะ เป็น
เอาลุงนี้บอกลุงนี้บอกชอบคีดดีกว่า
ของขวัญวันเกิด นี่แล้วเต็มขวดด้วยนะทุกคนนี่ครับ เต็มขวด30 ml ของแบรนด์นี้
ไม่เรื่องนี้ไม่เคยรู้จักมาก่อนเมื่อรู้จักเมื่อกี้เลย
แล้วหอมด้วย
เราหอมแบบหอมชิบหายอ่ะคือมองคือฟังกันแล้วเอ้ยมันคือดมอะไรแล้วรู้สึกว่า
หอมแบบ
ไอ้เหี้ยกลิ่นมัน unique เหมือนกันวะ
รู้สึกว่า
กลิ่น unique นะ
กลิ่นน่ะคล้ายๆกับ Creed Vetiver ของเรา
แต่มันไม่มีความหญ้าแฝกเลยนะเว้ย มันมีความ มันไม่มีหญ้าแฝกอะแต่มันมีความแบบ
เขียวแบบพายุที่มึงบอกเลย
คือมันดินนิดนึงอะ
คือกูดมปุ๊บดินพายุแบบ ไอ้นี่เลยอะแล้วแบบว่า
ดีว่ะ
คือรู้เลยว่าในใจอะคือชอบแต่จริงๆอะเองอะอยากได้ไอ้บ๊วยอันแรก
ใช่
ข้ารู้
รู้ได้ไงวะ
ข้ารู้ว่าเองอะ อยากได้ไอ้บ๊วยแต่ราคา
แต่ มันกลิ่นซ้ำแล้ว
ราคาด้วย แล้วกลิ่น
บ๊วยก็คือนี่ไงจะบอกว่ามันไปลองดมนี่มา Kilian by Kilian นะเป็น Angels' Share อะไรเงี้ยซึ่งกลิ่นแบบแม่งกลิ่นแม่งดี กลิ่นแม่งดีมากแต่ว่ามันจะซ้ำผมโปรดมันจะคล้ายๆกันเหมือนกัน ก็เลย ชอบอันนี้ <laughs> แต่น้องก็ซื้อให้ของครับ
<laughs> รู้เลยแล้ว
แบ่ง
รู้เลยว่ารู้ด้วยนะว่าพี่ไทยอ่ะจะซื้ออันนั้นใช่ปะเสร็จปุ๊บแล้วจะลองมาจะเป็นไอ้ไม้
รู้ได้ไง
ไอ้ไม้บ๊วย
ใช่
แต่
ชอบไม้บ๊วย
แต่ไม่รู้แต่ไม่ได้ถามนะราคาเท่าไหร่แต่ผมว่ามันน่าจะแพงเพราะมันเป็นแบบ
ขวดมันนั่นด้วยล่ะ
ขวดมันใหญ่
unique ขวดมันเป็นเหมือนแก้วเหล้า
แล้วผมก็เลยพามาดมอันนี้พอดมกลิ่นแรกผมว่าพี่ไทยก็เฉยๆเพราะว่ามันเป็นไอ้นี่เหมือนกันเขียวเหมือนกันที่พี่ก็แนะนำ
ใช่
แต่ว่ามันไม่ได้แบบ
มันซ้ำกับอันอื่นมันซ้ำกับเจ้าอื่นมันไม่ unique ขนาดนั้น
ใช่แต่พอดมกลิ่นที่สองก็เฉยๆอีกเพราะมันรู้สึกแบบมันหวานมันเป็นกลิ่นผู้หญิงแต่พอมาดมกลิ่นที่สามเนี่ยมันรู้ได้เลยว่าแบบเฮ้ยกลิ่นพายุ
มันยูนิเซ็กด้วยเอาง่าย
กลิ่นพายุกลิ่นดินที่พี่ไทยต้องการผมก็เลยเฮ้ยกลิ่นเนี้ย ว่าพี่ไทยแม่งชอบแน่เลยเลยถ่ายคลิปนะครับแล้วก็ให้พี่เนี่ยไปดมอีกทีนึง
คือเอาง่ายคือไม่รู้ว่าจะใช้ทุกวันไหมแต่รู้สึกว่าควรมีติด
ควรมีติดไว้
มันกลิ่นแบบ unique อยู่
<laughs> แล้วก็ในสุดเราก็ได้มาแล้วอ่ะโอเค Happy Birthday ครับ
ครับ
Happy Birthday พี่ไทย
ครั้งหน้ากูต้องซื้อมึงอีกนะ ครั้งหน้ากูต้องให้มึงอีกใช่ไหม
Happy Birthday แล้วก็
ครับ
มีความสุขมากๆแล้วก็คลิปนี้อาจจะลงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ถ้าตัดทันนะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
วันนี้เราอยู่ที่
ไอคอนสยาม แล้วก็เพิ่งสอยมาเลยที่ ลืมแล้วชื่ออะไร
<laughs> ชื่ออะไร
Atelier de Pastimes มั้ง
ใช่
เป็นแบบแหล่งน้ำหอม niche perfume
เพิ่งสอยมา
ดีมาก
โอเคครับสำหรับการเซอร์ไพรส์วันเกิดคลิปของพี่ชายผมก็คือเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ชายผม ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีคือไม่รู้เลยแล้วยังอึ้งแล้วพูดวนอยู่3รอบเพราะมันตกใจมาก
ไม่คืองงว่าไม่คืออันนี้มันก็ราคาใช่ป่ะแรงนะ
ราคาแรงอยู่ งงใช่ไหมว่ากล้าซื้อได้ยังไง
ถ้าบอกเอาขวดใหญ่นี้ตกใจปะ
ตกใจ
มึงก็จะซื้อให้เหรอ จริงป่ะ ก็ขวดใหญ่เอาตกใจเหรอ
แต่คิดไว้แล้วแหละว่า
กลัวขวดเล็ก
เพราะว่าพี่ไทยขวดเล็กเพราะว่าพี่ไทยเป็นคนที่แบบว่าใช้แป๊บๆแล้วก็เปลี่ยนชอบหาแบบน้ำหอมใหม่ๆมาเรื่อย
ไม่ค่อยแบบ
มันไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้มอ่ะ
ใช่ใช้ไม่คุ้ม
ก็เลยรู้แล้วยังไงก็ซื้อขวดเล็กเพราะว่าโชคดีที่อันนี้มีขวดเล็กด้วย มันก็เลยเหมาะกับราคาเอื้อมพอเอื้อมได้ พอดีคลิป
พอมันเลยดาวแล้วหอมมาก
พอดีเมื่อวันตรุษจีนไงได้อั่งเปามาเยอะก็เลยซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้พี่
พ่อแม่อยู่เลย
พ่อแม่
เขางงนะ
งงอยู่ไม่รู้ว่าลูกได้อะไรกัน
ถือถุงอะไร
ถือถุงอะไรกันมา โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เซอร์ไพรส์วันเกิดสำเร็จเรียบร้อยโห
ขอบคุณครับ ก็ขอให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์นะครับทุกคน เรื่องงงไง
งงแล้วผมเตรียมกับพี่ที่ขายอ่ะ
หรอ
2 วิผมพูดแค่2 วิแล้วพี่เดินตามหลังอยู่
พี่พูดอะไร
บอกว่าผมขอถ่ายคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ผมได้ไหม
ไม่ได้ยินเลย
จริง บอกพี่อย่าเพิ่งบอกนะครับพูด2 วินะแล้วพี่เขารู้เรื่องเลยเว้ยคือพี่ก็ไหวพริบดีมาก โอเค
จริงเหรอ
สำหรับคลิปนี้นะครับ
พี่ชื่ออะไรนะต้องมาถามชื่อ
ไม่ได้ถามชื่อแต่ว่าเขาดีนะถ้าเจอเขาก็มาอุดหนุนเขาได้นะครับ
ไอคอนสยาม
ไอคอนสยามนะ
ครับ
โอเค ก็คลิปสำเร็จลุล่วงด้วยดีก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบการเซอร์ไพรส์พี่อะไรแบบนี้อีกก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง TAA WORACHIT กันเยอะๆด้วยแล้วก็ พา TAA WORACHIT มุ่งสู่ 500 Subscribe ไวๆอันนี้เป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่วาเลนไทน์ก็ขอให้มีความรักที่ดีเจอความรักที่ดี
อยู่ ด้วยอะไรวะพูดอะไรวะ
ใครมีแฟนก็รักกันนานๆ
ก็ขอมีความสุขวันวาเลนไทน์แล้วกันใครโสดมีแฟนก็ขอมีความสุข
อันนี้เจ้าของวันเกิดอวยพร วันเกิดเพราะเป็นวาเลนไทน์เลยนะ
ครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ TAA WORACHIT และพี่ชายก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ว่าคลิปหน้าจะไปทำอะไร
ครับ
โอเค
สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
งงเลย ไม่งงซื้อให้เฉย
ซื้อของขวัญวันเกิดให้พี่ชาย
งงอ่ะ
น้ำหอม เท่าไหร่ อย่าบอกพ่อนะ
งง งง เฮ้ยงง ไม่งงจริง ซื้อมันซื้อให้ได้ไง งงปะ มันไม่
อันนี้ไม่เคยได้ยิน
ยี่ห้อไม่อันนี้ไม่รู้จักแล้วดมแล้วแบบ
โอเคอ่ะ
หอม